ศึกครั้งนี้มาหน้าใหม่ๆทั้งนั้นเลยนี่ไอ้พวกใจกล้าทั้งหลาย วันนี้กูแผ่นดินหงสาวดีไม่ยอมพวกมึงตองอูนะ
ถ้าคิดว่าแน่ ก็เข้ามาเลย ระวังตัวด้วยพี่ชาย พ่ายไปหนึ่ง ไอ้นี่มันเก่งเหลือเกิน และไอ้พวกนี้เด็กรุ่นใหม่จะสู้ได้เปล่าก็ไม่รู้ พ่ายไปสอง นี่ อย่างมึงต้องเจอรุ่นเดียวกัน ไอ้ห่ามองไปเหมือนราชบุตรฝาแฝด เฮ้ย นี่ตัวเฮียอะไรมาอีกแล้วเนี่ย อ้าว โอ้ยปัญญาอ่อน
ตายซะมึง
สู้กัน
นี่จะฆ่าหัวหน้ากูเหรอไอ้บัตรซบมึงฆ่าหัวหน้ากูมึงจะไปเบิกตังค์ใครวะ
เข้ามาเลย
ระวังตัวด้วยไอ้ต๊อก
เข้ามาทั้งเปล่า
เฮ้ย ไอ้แฟง โอ้ยเฮียโง่จริงๆ ไอ้ที่พอยจะมาช่วยเขา
เล่นกูใจหายแวบเลย
ล้มกันแล้วพวกไม่มีหลักเลย
เอามา
มาแบ่งเบาภาระเพื่อนเป็นภาระไอ้ นี่มันเก่งว่ะ
ระวังตัวด้วยนะน้องเจน
ไม่นึกเลยว่า
เฮ้ย
แผ่นดินตองอู จะมีอีรสตรีมาสู้ ได้เลยน้อง
ทำไมเหรอจ๊ะ เป็นผู้หญิงแต่ก็เก่ง พี่ไม่แพ้ผู้ชายหรอกนะ ว่าแต่เอายาดมหน่อยไหม
เจ้าหมิ่นประมาทข้าเกินไปแล้วน้องเจน
ระวังความดันขึ้นนะ
ไม่ต้องกลัว ถ้าข้าชนะเจ้า กลับมาใช้นามสกุลโพสีเถิดเชื่อข้า
โอ้โหย
องค์หญิงระวังตัวด้วยนะพระเจ้าค่ะ
เขาไม่ใช้หรอกเขากลัวไม่มีแดก ตีดาบคู่ด้วยเป็นไง
สู้เขาหน่อยพ่อ
ไอ้ห่ามองไปก็เหมือนน้ำเพชรกมลรัตน์เหมือนกันนะ
บทบาทการแสดงของ เด็กกำพร้า วัดสระแก้วครับคุณส่งโพสี
โอ้โห นี่รุ่นไหนวะเนี่ย เฮ้ยเขาไปแอบซ้อมกันมาตอนไหนวะ
และนางเอกเจนจิราน้ำเพชร
นี่
มึงต้องเจอกูนี่แก
ถ้ากูจำไม่ผิด มึงน่าจะเป็นลูกของ ประมุขแผ่นดินตองอูแน่ ได้ เจ้าเก่งเรื่องทวน ข้าก็เก่งไม่แพ้เจ้าเช่นกัน ลูกรักของพ่อ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ส่งทวนไหมพ่อ ตบให้ดีๆเนี่ย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆเขาต้องไล่มนต์คาถาก่อน ดูลิเกดีๆมาบ้างดูปัญญาอ่อนกันบ้าง
นี่คือองค์พระราชบุตรมังสีจักร ผู้บัดนี้กลายเป็น
ไอ้เหี้ยโง่จริง
อันนี้เล่นมุกครับเล่นมุก
ๆมึงควงมึงดูมั้งดิ
ไอ้เหี้ยตาแทบบอด
ไม่สายเข้าตากูดิ
ไอ้ใหญ่เร็วๆเดี๋ยวคอนแทคหลุด
พระราชบุตรมังสีจักรครับ ผู้ที่ต้องการให้ทุกคนรู้ว่าบัดนี้พระองค์นั้นเป็นชาย สมดังพระราชปณิธานขององค์สมเด็จพระราชบิดา
นี่
เอาละครับมวยคู่เอกเทนไฟเทนพรหมินไม้หอมและไอ อ้าว เฮ้
คู่นี้มันเหมาะกันเหลือเกิน
เจ้าของวัดบางเป้งกับเจ้าของแยกยิงตา
เออไอ้คู่นี้แหละเจ๊งมาทั้งคู่
วัดบางเป้งกับวัดเสม็ดเจอกัน
ไอ้ห่าคู่นี้มันเวทเดียวกันเลยนี่หว่า